สวัสดีครับผมปราณเวทครับตอนนี้คุณอยู่กับช่องโหราสาระ style ปราณเวท ครับ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมีนครับก็คือท่านที่มีลัคนาที่ราศีมีน หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสาม เมษายนเป็นการทำนายดวงชะตาประจำปี สองห้าหกแปด นี้ครับ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจรซ้ายมือเป็นภาพดาวจรณวันที่หนึ่งมกราคมขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกแปด ครับในการทำนายดวงชะตาระดับรายปีนะครับปกติแล้วเราจะพิจารณาจากดาวใหญ่ทั้งหมดสี่ดวงครับซึ่งก็ได้แก่เลขศูนย์ดาวมฤตยูเลขห้าดาวพฤหัสบดีเลขเจ็ดดาวเสาร์เลขแปดพระราหูครับนะครับสี่ดวงนี้แหละครับที่จะนำมาใช้นะประกอบการพิจารณานะครับ ซึ่งใน ปีหกแปดนี้นะครับปีสองห้าหกแปดนี้จะมีดาวใหญ่เนี่ยย้ายราศีเพียงแค่สามดวงครับซึ่งก็ได้แก่เลขแปดพระราหูครับพระราหูเนี่ยจะย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุมนะครับในวันที่ห้าพฤษภาคมเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบสี่นาที แล้วก็เลขห้าดาวพฤหัสบดีครับจะย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีมิถุนในวันที่สิบสามพฤษภาคมและหลังจากนั้นก็จะเดินเสิร์ชเดินเร็วนะครับเดินเร็วข้ามราศีไปอยู่ที่ราศีกรกฎในวันที่สองตุลาคม อยู่ไปได้สักพักหนึ่งครับวันที่ยี่สิบสามธันวาคมก็จะถอยหลังกลับมาอยู่ที่ราศีมิถุนอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ส่วนเลขเจ็ดดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์เนี่ยจะอยู่ที่ราศีกุมนะครับนะตั้งแต่ต้นปีไปนะครับพอถึง ช่วงวันที่สิบเก้าพฤษภาคมนะครับดาวเสาร์เนี่ยจะเสิร์ชนะเดินเร็วนะครับเข้าสู่ราศีมีนนะเดินเร็วเข้าสู่ราศีมีน อยู่ไปจนถึงวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมก็จะถอยหลังกลับมาอยู่ที่ราศีกุมอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนดาวมฤตยูก็อยู่ที่เดิมนะครับอยู่ราศีพฤษภ นะครับนะ ครับลักษณะการโคจรของดาวแบบนี้นะครับก็จะส่งผลให้ ภาพรวมเนี่ย นะครับ การงานนะการงานของชาวราศีมีนเนี่ย ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะ โดยรวมเนี่ยโดยรวมเลยไม่ว่าจะเป็น ชีวิตครรลองชีวิตดวงชะตาโดยรวมนะครับเรื่องของการงาน จะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าค่อนข้างดีค่อนข้างดีเลยมีเกณฑ์การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะครับนะทั้งตัวเราเองด้วยทั้งการงานด้วยนะครับถ้าเกิดเป็นตัวเราเองก็หมายความว่าเรากำลังอยู่ในช่วงการพัฒนาอะไรบางอย่างปรับปรุงตัวเองอะไรบางอย่างบางท่านอาจจะแบบว่าเปลี่ยนแปลงจาก ที่เคยสูบบุหรี่เคยดื่มเหล้านะครับก็เปลี่ยนว่าอ่ะเลิกบุหรี่เลิกเหล้าได้ในช่วงนี้ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้นะครับก็คือว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนแปลงเรื่องของ อะไรที่มันเราบุคลิกไม่ดีก็ได้นะเออเรื่องของบุคลิกการออกกำลังกายการนอนนะปกตินอนดึกก็เปลี่ยนมาเปลี่ยนแปลงมาเป็นนอน ตามเวลานะครับทานอาหารที่ดีมีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ครับเป็นลักษณะของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับส่วนการงานก็เช่นกันนะการงานก็มีเกณฑ์การขยับปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะครับมีเกณฑ์การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะครับนะการงานก็จะประสบผลสำเร็จดีนะอันนี้คือตลอดทั้งปีเนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นะ ทางนี้ทางนั้นเพราะเลขห้านะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นเจ้าเรือนนะครับเจ้าเรือนลักษณ์เป็นตนุลักษณ์นะครับเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีมีนแล้วก็ทำหน้าที่เป็นอีกอย่างหนึ่งคือเป็นเจ้าเรือนกัมมะเรือนการงานด้วยแล้วโคจรอยู่อะไรครับภพสัจฉะสัจฉะคือการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงการขยับขยายถ้าเกิดท่านใดชาวราศีมีนท่านใดเนี่ยที่ทำธุรกิจกิจการส่วนตัวนั่นก็หมายความว่าในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีอยู่ตำแหน่งนี้ครับอยู่ที่ราศีอยู่ราศีพฤษภนะภพสัจฉะเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะขยับขยายนะธุรกิจนะออกไปนะเป็นลักษณะนั้นได้ครับมีขยับขยายปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงพัฒนาปรับปรุงนะครับเป็นลักษณะอย่างนั้น นะซึ่งซึ่งนะครับ จะได้ผลดีเนี่ยตั้งแต่วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ถึงวันที่สิบสามพฤษภาคมถ้าจะเกิดการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยก็จะเป็นช่วงนี้ นะครับดีนะดี นะครับ แล้วก็การงานนะครับก็ยังมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นถึงแม้ดาวพฤหัสบดีอยู่ที่ราศีมิถุนที่ได้ตำแหน่งเป็นประนะครับก็คืออ่อนแออ่อนกำลังนะครับไม่แน่นอนไม่ชัดเจน นะครับแต่ในมุมหนึ่งก็คือเป็นอุจจาวิราช นะตำแหน่งนี้นะเป็นอุจจาวิราชและก็อุจจาวิราชก็จะทำหน้าที่เหมือนราชาโชคเพราะนั้นเนี่ยนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีแล้วก็อยู่ในภพพันธุนะครับนะภพที่สี่จากลัคนาเนี่ยเราเรียกว่าปทุมเกณฑ์ได้ด้วย นะครับเพราะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ดาว ลัคนาราศีมีนเนี่ยนะครับก็จะได้เกณฑ์หลายๆอย่างเลยนะพอย้ายไปก็ถือว่าโอเคดีครับ นะ แต่พอถึงวันที่สองตุลาคมถึงวันที่ยี่สิบสามธันวาคมโคจรอยู่ที่ราศีกรกฎในภพปุตตะ นะครับตอนนี้ก็หมายความว่าค่อนข้างจะชัดเจนมากนะตอนนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการชัดเจนว่ามีโอกาสที่จะนะครับ เปลี่ยนงานได้งาน นะเปลี่ยนงานใหม่ได้งานหรือท่านใดที่แบบอยากจะเปลี่ยนงานในช่วงปลายปีเนี่ยก็ได้เปลี่ยนนะได้ได้เปลี่ยนสมใจและเปลี่ยนดีขึ้นด้วยนะการงานเป็นอุดเลยนะดาวพฤหัสบดีอยู่ตำแหน่งนี้เป็นอุดอุดคือยิ่งใหญ่สูงส่งทรงพลังมีอำนาจมากหรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสูงมากขึ้นในช่วงปลายปีก็ได้ ตุลาพฤศจิกาธันวาสามเดือนนี้ครับมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูง นะครับ นะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะ นะครับ นะ ส่วนท่านใดที่แบบว่าอันนี้ไหนๆก็พูดเรื่องปุตตะเนาะเออปุตตะหมายถึงสิ่งใหม่ๆนะครับหมายถึงลูกหลานก็ได้นะอ่าชาวราศีมีนท่านใดที่แต่งงานมีครอบครัวอยู่แล้วนะครับปีนี้ก็มีเกณฑ์นะมีเกณฑ์ที่จะมีบุตรได้นะครับภรรยาตั้งครรภ์หรือว่าตัวชาวราศีมีนเองที่เป็นผู้หญิงนะครับก็มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ได้ในช่วงนี้นะเพราะว่าดาวตัวเองเนี่ยครับตนุรักษ์เนี่ยนะครับดาวประจำตัวเราเข้าสู่ภพปุตตะละ นะนอกจากจะทำสิ่งอะไรใหม่ๆแล้วยังหมายถึงมีลูกได้ด้วยนะครับตั้งครรภ์ได้ด้วยหรือภรรยาตั้งครรภ์ก็ได้ นะครับอ่ะอันนี้ก็คือ คร่าวๆนะครับของดาวพฤหัสบดี นะครับ ส่วนดาวเสาร์ที่เสิร์ชไปนะครับเข้าไปทับเนี่ยดาวเสาร์มาจากภพราพะนะราพะคือโชคลาภความสำเร็จแล้วก็รายได้ก็แสดงว่าการเงินเราดีนะในช่วงนั้นเนี่ยแต่แต่ แต่การเงินที่ได้มาก็โอ้โหต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยยากเหน็ดเหนื่อยพอสมควรอาจจะต้องเดินทางไกลนะครับต้องทำเวลาเอ่อทำงานหรือว่าไปติดต่อธุรกิจการค้ามักจะต้องเดินทางไกลหรือต้องติดต่อคนต่างแดนถิ่นไกลต่างชาติต่างภาษาจึงจะดี นะครับนี่คือเงื่อนไขเรื่องการเงินนะนะครับการงานดีนะตัวเองดีนะแต่การเงินก็ ไม่ได้แบบว่าดีเลิศเหมือนการงานนะครับนะแต่ถ้าเกิดท่านใดที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็ช่วงนี้จะมีเกณฑ์การเจรจาธุรกิจการการค้านะกับคนต่างแดนถิ่นไกลต่างชาติต่างภาษาและมักจะประสบผลสำเร็จแต่อาจจะมีเรื่องติดติดขัดขัดบ้างนะครับแต่ก็โดยรวมแล้วก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่นะประสบความสำเร็จได้ ครับ มีโชคมีลาภไหมการเงิน การงงการเงินเนี่ยก็ถือว่ามีโชคมีลาภอยู่ในระดับหนึ่งนะครับนะอาจจะได้มีโชคมีลาภนะมีลาภลอยนะได้นะครับแต่ก็ไม่ได้แบบเป็นก้อนใหญ่มากนะนะถ้าว่าตามดาวนะครับ นะส่วนในช่วงครึ่งปีแรก นะครับ ช่วง แหมจริงๆจะพูดครึ่งปีแรกมันก็เกือบนะตั้งแต่ ต้นปีไปจนถึงเดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับการเงินเนี่ยนะมีเข้ามาเรื่อยๆแหละครับไม่ติดขัดไม่ขาดมือนั่นแหละแต่แต่ก็มีเหตุที่ต้องเอ่อ คาดเคลื่อนผิดพลาดคาดเคลื่อนเลื่อนออกไป นะครับท่านใดที่เป็นเจ้าของกิจการทำธุรกิจส่วนตัวเวลาจะให้เครดิตกับลูกค้าในช่วงนี้ต้องดูดีๆนะเพราะมีโอกาสที่เขาจะเลื่อนนัดชำระเรานะเออต้องกันการเงินไว้หน่อยนะครับนะเดี๋ยวเกิดไปถึงเวลาแล้วเดี๋ยว กระแสเงินสด cash flow อาจจะมีปัญหาได้นะในช่วงนี้นะเพราะนั้นต้องดูดีๆนะครับเพราะว่าดาวการเงินเราจะเดินถอยหลังกัน เยอะเลยนะครับตั้งแต่ เดือน เอ่อ มกราเป็นต้นไปนะตั้งแต่เดือนมกราไปจนถึงนู่นแหละจนถึงสิงหาคมนะครับเพราะดาวทางด้านการเงินของเราคือดาวอังคารกระดุมพระ นะการเงินฐานะการเงินในช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมอันนี้คือเป็นช่วงที่เดินถอยหลัง ดาวอังคารเดินถอยหลังเพราะนั้นการเงินช่วงนี้ก็อาจจะมีการติดขัดคาดเคลื่อนเลื่อนออกไปใครที่ตกปากรับคำกับเราด้านการเงินเนี่ยก็มีเหตุที่ต้องเลื่อนออกไปนะครับหรือบอกว่าจะต้องจ่ายเท่านั้นเท่านี้ก็อาจจะจ่ายไม่ครบไม่เต็มนะไม่เต็มร้อยอาจจะทยอยจ่ายจ่ายเป็นเบี้ยหัวแตกประมาณนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็พอ ดาวเสาร์นะครับอ่าดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในภพราพะอ่าเป็นเจ้าเรือนราพะขออภัยจะเป็นเจ้าเรือนราพะอยู่ในภพวินาศในช่วงนี้ก็มีเหตุที่อาจจะต้อง รายดงรายได้อาจจะไม่ได้แบบได้ดังใจ นะครับแต่ถ้าเกิดมองมุมด้านดีเนี่ยงานที่เกี่ยวข้องกับต่างแดนถิ่นไกลต่างชาติต่างภาษาจะประสบผลสำเร็จดีจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือเป็นการดี นะครับแต่ตอนที่ดาวเสาร์เข้ามาทับตัวเนี่ยนะเหน็ดเหนื่อยเหนื่อยยากครับทุกยากเรื่องการหาเงินหารายได้ แต่แต่แต่ก็ใช่ว่าเอ่ออะไรนะเราจะได้มาง่ายๆนะมันมันมันจะมีช่วงที่ดาวเสาร์เดินถอยหลังอ่ะอันนี้นะครับเลขเจ็ด นะดาวเสาร์นี้จะเดินถอยหลังตั้งแต่วันที่สิบสามกรกฎาคมถึงสิบห้าพฤศจิกายนช่วงนี้เนี่ยนะครับ นะ ความสำเร็จรายได้ของเราเนี่ยนะมันจะชะลอตัว จะชะลอตัว นะครับจะชะลอตัวจะไม่ค่อยโปรเจกต์โครงการอะไรต่างๆก็ไม่ค่อยดีค้าขายอาจจะติดติดขัดขัดหน่อยนะครับไอ้ติดติดขัดขัดอาจจะเป็นด้วยสภาวะเศรษฐกิจหรือต้องรออะไรบางอย่างรอกู้สัญญานะครับรอ วัตถุดิบก็ได้นะเออหลายๆอย่างหลายๆอย่างนะครับก็ต้องเป็นลักษณะอย่างนั้นครับ นะอันนี้ก็คือเป็นพวกข้อมูลดาวพระองศานะครับ เพราะฉะนั้นในเวลาเราจะทำอะไรเนี่ยนะในเพื่อ เกี่ยวกับการ ทำธุรกิจการงานการเงินอะไรต่างๆนะครับแนะนำว่าควร ควรที่จะทำให้แล้วเสร็จก่อนนะภายในครึ่งครึ่งปีแรก นะเพราะว่าครึ่งปีหลังเนี่ยมันจะอืดๆอีกนะครับมันจะอืดนะนะ นะครับ แต่ตอนครึ่งครึ่งปีแรกเนี่ยดาวอังคารอยู่มุมนี้ครับก็เดินถอยหลังอยู่ดี นะแต่ตอนนั้นเป็นเรื่องของฐานะการเงินไม่ได้เป็นเรื่องของรายได้ นะครับเราอาจจะเป็นมีการใช้จ่ายเงินมากค่อนข้างมากก็ได้ในช่วงนี้ นะครับอาจจะไปใช้จ่ายในเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะใช้จ่ายเพื่อ เพื่อ ทำบ้านซ่อมบ้านนะครับปรับปรุงปรับปรุงกิจการเอามาใช้ในการดำเนินธุรกิจกิจการเป็นลักษณะนั้นก็ได้หรือการใช้จ่ายอะไรพวกนี้มันเกิดขึ้นได้หรือว่าเก็บออมเงินเป็นเงินที่เราไม่สามารถเก็บได้ตามที่เราคาดหวังเอาไว้ก็ได้อันนี้คือฐานะการเงินแต่ตอนที่ดาวเสาร์เนี่ยดาวเสาร์เป็นเรื่องของรายได้ จะเน้นเป็นเรื่องของรายได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยพยายามเจรจา นะธุรกิจการค้าอะไรเนี่ยให้แล้วเสร็จภายในครึ่งปีแรกครึ่งปีหลังก็ได้มีปัญหาน้อยลงเนี่ยอย่าไปคาดหวังว่าว่าเดี๋ยวไปคุยเจรจาในช่วง ครึ่งปีหลังนะเพราะแล้วโอกาสที่จะเจรจาครึ่งปีหลังปัญหาจะไม่มีมากกว่าด้วยซ้ำไป นะครับนะอันนี้ก็คือเรื่องราวของ ของทางด้านการเงิน สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับก็คือแน่นอนครับอันดับแรกเลยโรคภัยไข้เจ็บนะเสาร์ทับนะก็ต้องระมัดระวังเรื่องโรคเก่ากำเริบนะท่านใดที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วช่วงนี้โรคเก่าอาจจะกำเริบได้นะครับเรื่องที่สองก็คือ นะครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับข้อตกลงข้อสัญญาข้อกฎหมาย อาจจะมีความยุ่งยากวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ครับ หรือว่าคู่สัญญาเราอาจจะจะมีปัญหานะครับทำให้เกิดความขัดแย้งเกี่ยวกับงานทางด้านเอกสารข้อตกลงข้อสัญญาก็เป็นไปได้ นะครับต้องดูให้ดีนะครับถ้าดูแลไม่ดีเนี่ยอาจจะลุกลามกลายเป็นเรื่องของ เอ่อข้อกฎหมายเป็นเรื่องของคดีความได้ นะในช่วงนี้นะสิ่งที่ต้องระมัดระวัง นะครับย้อนกลับไปนิดนึงนะครับถ้าเกิดเป็นเรื่องของสุขภาพระมัดระวังเรื่องอะไรเรื่องของความดัน นะเรื่องของความดันเบาหวานโรควูบนะกระดูกเส้นเอ็นเส้นประสาทกล้ามเนื้ออันนี้ต้องเป็นคือสิ่งที่ต้องระมัดระวังรวมไปถึงเกี่ยวกับเรื่องของฟืนไฟของร้อน นะครับไฟดูดไฟช็อตไฟฟ้าลัดวงจรนะเรื่องของอัคคีภัยอันนี้ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกัน นะครับนี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวัง นะครับ ส่วนทางด้านความรัก นะความรัก ชาวราศีมีนนะครับนะที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับมีคู่ครองอยู่แล้วมีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยความรักในปีนี้เนี่ยก็ถือว่าทรงๆเรื่อยๆครับไม่ได้มีอะไรหวือหวา นะรักกันดีมีความสุขนะอาจจะมีเรื่องขัดอกขัดใจกันบ้างนะ นะ อาจจะมีเรื่องขัดขัดกันนิดนึงงอนๆกันนิดนึงนะพอหอมปากหอมคอแต่ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรรุนแรง นะครับในปีนี้สำหรับท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วส่วนคนโสดอ่าคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจครับ นะ คนถูกใจที่ว่านี้เนี่ยมักจะพบเจอกันจากการแนะนำนะการแนะนำจากเพื่อนฝูงคนรอบข้าง คนที่เราติดต่อด้วยเนี่ยแนะนำให้รู้จักนะครับนะหรือพบเจอกันจากการเดินทางก็ได้นะเออ เป็นลักษณะอย่างนี้ก็ได้ นะครับ ครับทั้งหมดก็เป็น คำทำนายดวงชะตานะครับสำหรับชาวราศีมีนประจำปีสองห้าหกแปดนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ